สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความประสงค์จะรับสมัครบุคคล เพื่อปฏิบัติงานด้านวิชาการ ประจำปีงบประมาณ 2557 ระยะเวลาจ้างตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2556 ถึงเดือนกันยายน 2557 จำนวน 1 อัตรา โดยผู้ที่ประสงค์จะสมัครคัดเลือก ยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เลขที่ 122/10 ถนนขุนลุมประพาส ตำบลจองคำ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 16 ตุลาคมนี้ ในวันและเวลาราชการ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมในการสมัคร หลักฐานที่ต้องยื่นพร้อมใบสมัคร 1. สำเนาปริญญาบัตร และสำเนาใบแสดงผลการศึกษา พร้อมต้นฉบับจำนวนอย่างละ 1 ฉบับ 2. สำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาบัตรประชาชนจำนวนอย่างละ 1 ฉบับ 3. รูปถ่ายหน้าตรง ไม่สวมหมวก และไม่สวมแว่นตาดำ ขนาด 1.5 คูณ 2 นิ้ว โดยถ่ายครั้งเดียวกันไม่เกิน 6 เดือนจำนวน 2 รูป 4. ใบรับรองแพทย์ออกให้ไม่เกิน 1 เดือน 5. สำเนาหลักฐานอื่น ๆ ถ้ามีจำนวนอย่างละ 1 ฉบับ เช่นใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล ใบสำคัญการสมรส ใบสำคัญทหารกองเกิน สด9 หรือใบสำคัญทหารกองหนุน สด43 6. ใบผ่านงานถ้ามี ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกในวันที่ 16 ตุลาคม 2556 เวลา 16:30 น.ณ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน กำหนดการคัดเลือกในวันที่ 17 ตุลาคม 2556 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยวิธีการสัมภาษณ์และทดสอบภาคปฏิบัติด้านคอมพิวเตอร์ เพื่อประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่ง ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า70%สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอนจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเรียงตามลำดับคะแนนในวันที่ 17 ตุลาคม 2556 เวลา 15 นาฬิกา ณ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน และจะจัดจ้างผู้ที่ได้รับการคัดเลือกตามลำดับที่ได้รับการคัดเลือก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โทรศัพท์ 053 611 376